มาพากกันต่อ
เจาะเอ้ยอะไรเจาะข่าวเด็ดเสด็จทุกปัญหา
ซาโตอุ้ย ออก
ไปแล้วก็ออกนะคะทุกคน
เส้นแรกใครชนะ
เสร็จแหลกใครไม่รู้เพราะเขาไม่ได้ดู
เตรียมตัวเก็บลูกทำไมอื่นสวย
เฮ้ย ไอ้ฟางก็ดูแต่ผู้สาวชิว
คนสายสามเสิร์ฟมานะครับ
ฟังให้นะครับ
ๆแล้วก็ป้าดินจาก็
แล้วก็กลับกับไป
ตั้ง
ตั้งแล้วก็ตบแล้วก็ใครไม่รู้ครับ
จะตบ
รับครับ
รับแล้วก็จีจาก็ตบไปอีกแล้วก็
ไปต่อไปต่อ
เราก็ชนะไป
เราก็ได้แต้มหนึ่ง
ไหนคนนับคะแนน
เราก็ซิ่งมากเลยต่อไปก็บิวในเซิร์ฟเราจะมาดูกันหน้าว่ามันจะมาตมันติดหน้าเขาปะได้แก เออติดเป๊ะๆไอ้เหี้ยติดหน้า
ตกเลย
ตะกี้ออกหรือชนะ โอ้ยตะกี้ชนะเหรอ เราก็จะไปดู วิ่งดู
มีแต่สวยๆ
ไอ้ฟางมึงหันหน้ามาฟาง เฮ้ยมึงอะดูนี่ไอ้ฟาง
สวย
ไอ้ฟางเคสอุ่นเหมือนไอ้ปานเลย
ไปครับบิวเสิร์ฟครับมาตรฐานนะ
ก็ใครไม่รู้
ดูรถรถ อันนั้นคือรถคนที่เอามาใช่ไหม
จีจ้าตอบ ดีผักผักผัก
แล้วก็ใครไม่รู้ครับชนะแล้วก็
ดังเป๊ะใหม่เลย
แล้วก็มีนาก็ตั้งแล้วก็จีจ้าก็เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนินจาก็ตบ
ตอบ
หลงเบอร์กันอะ
อยากกินไอติม
แล้วต่อไปก็หวานก็ผัดกับบิวเป็นที่เรียบร้อย
ได้เหมือนขี้
ใส่หมวกเหรอ
ได้เหมือนขี้
โอ้ยอุตส่าห์บอก
ที่เห็นไปยัง
วันก็รีบเป็นเลย
จะมีแต่พังๆแล้ว
ไม่ได้ถ่ายไอ้หวาเลยมายืนตรงนี้
ขายไอหวานแล้วนะไอหวานบางกล้องอ่ะ
ไอหวานบังกล้องทำไม
สงสัยเอวมันล่อน
ไอหวานบังไอเพลง
ติดไหลอะหวาน
ไอหวานบังกล้องอีกแล้ว ใส่ลง
โชว์เอว
ชูเอลสุดแซ่บยีแหละ เราก็ได้อีกเป็นที่เรียบร้
โชว์ผอมกระดูกไม่มีนม
เขาไม่ชอบเสียงติดกล้องเลยอ่ะ
อย ไอหวานนะดื้อชอบยืนบังกล้องอีกแล้ว
อ่ะถือไหม
อันนี้ลูกเสิร์ฟ topspin
แป๊ะไปแล้วก็ว่าเข้าลูกตา อ้าว
มันติดต้นไม้อ่ะ
มันเข้าลูกตาไปเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็บิวได้ตบไปเลยแล้วก็ตบไปแล้วก็ข้ามแล้วก็รับแล้วก็ซิ่งเข้ามาแล้วก็นินจาก็ได้เป็นผู้รับแล้วก็
อื่นได้แชมป์เหรอ
มีนาก็ตั้งนินจาก็เอา เอียง
อะไรที่จะเปิดบอยมันงามกว่านี้
สั่ง เราพากดีเกินไป
เขาที่เขาจะลงไปอันนี้ข้างล่าง
มาตรฐานไม่มีมาตรฐาน
ใบไม้มันติด
อย่ายืนบังกล้องค้รับผู้ชม
โอ
ห้าแต้มก็มาตรฐาน
เอาไอ้กล้อง กล้องต้องพากเองด้วยนะ
เอารับไม่ได้แล้วอย่าเออเสิร์ฟ
มันติดใบไม้
ออกกัดตึง
พากพากด้วยพากด้วย
เข้าเร็ว มือตึงไม่ต้องไปตีสวน
ที่ตาเข้าตาผม ไอ้ฟางก็พาก
แพ้วก้มไปเลยไม่ต้องรับหรอกเพราะลูกมาแรง
เอาโทรศัพท์ไปแล้วไม่ป้าก็เสียใจเลย
สองคนหลังนี่แหละ เดี๋ยวให้ลูกมันออก เฮ้ยใครตัวเล็กขึ้นไปแล้ว โอ้มาแล้วครับไป
ใครตัวเล็กเหรอ ตัวน้อยโดดเรียนเหรอ
ไอ้บิวอยู่ใกล้ๆที่ตากับมองไม่เห็นตรงนั้น
จับ อะไรใส่ไงเลยสิ ตัดกดมือหน่อย
ไอบิวไอเอ็มลูก
จะแพ้เพราะตีเสียนี่แหละ เราไปฝึกตีมันได้ แบบนี้เยอะแหละ เร็ว ทัน กล้าเล่น
ป้า ไอ้ฟางเอาไปอะไม่พากโอ้โห เดี๋ยวเขาพากในระยะไกลให้จีจาก็ตบหลักไฟลูกของเราแล้วก็จีจาก็ทำอีก
เออมันยังไม่เด็ดขาดอ่ะเออท่าตัวเองอี
จีจาก็ตบไปอีก
ถ้าข้ามถ้าข้ามมันไม่
เออ ยายซ้อมมันไปเลยเล่นมันเต็มที่
ต้องพากในระยะไกล แล้วก็เสิร์ฟมาแล้วก็ นินจาก็
อะไร
อะไร
เอานินจาเร็ว
ตบไปเลยนินจาก็ตบแล้วก็ข้ามเลยไงครับงงเหมือนกัน มันไม่มันเล็บมันอ่อน จีจาก็ได้เป็นคนตบนะจีจาก็เดินจะมาแฟชั่นไส้กรอก ไม่ต้องมองที่สามีโฟกัส ตบไปเลยแล้วก็
โอ้ระวังน้ำมันก็เต็งไปแล้ว
อ๋อฟังเราก็ได้อีกรอบหนึ่ง
ผ่านไปแล้ว
อ่านักนักฟุตบอลเนี่ยชื่ออะไรนะ
จ้า
เออไอคอนนี่
จ้าอยาก ตบนี่ ตบไปแล้วก็ได้แล้วก็ เออเล่นเก่ง แม่ภาพ
คนใครระดับขึ้นนะครับอย่าง
ฝั่งเราก็ได้เป็น
ลองไปมุมที่มุมดูที่ที่เธอสะบัดมือน่ะเออ
แล้วก็ จีจ้า ได้ตบไปแล้วก็ข้ามไป
โอ้แพรวแพรวยื่นมือหน่อยมันมันเข้าไม่ได้
กำลังกำลังมอง
เหมือนพี่เขาตื่นเต้นแล้ว ฟังมันไม่พากเขาก็เลยต้องพากในระยะไกลให้มัน แล้วก็เสิร์ฟมาแล้วก็ข้ามแล้วก็ควานก็ลาบเลยมีนาก็ตั้งแล้วแพลวก็ตบไป
เออโอ้
แพลวไม่หลับแล้วลูกก็เสียบลูกนี้เรียบร้อย
ออกัสออกัสพร้อมลูกแบบนี้แต่ออกัสเพราะมีนาหันหลัง
เรียบร้อย แล้วก็พี่ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ได้เสิร์ฟแล้วก็ข้ามอีกแล้วก็ออกัสก็รับแล้วก็แย่งกันรับ
มาแล้วนะออกัสเออ
ก็ตั้งแล้วก็ได้อีก
ก็เคยทำมาเชียร์ได้
ติดกล้อง
นี่จะมากระโดดใส่กล้องทำไมเล่ากำลัง นินจาก็ได้เป็นคนเสิร์ฟหรือตบไม่รู้อย่างที่รู้ๆไม่รู้อะไรเลย ตบไปแล้วก็ลาบไป
คนผัก
เออ คนภาคด้วยชื่ออิม
แล้วก็รับแล้วก็มีนาก็ตั้งแถวก็ตบไปแล้วก็
อ้าวเตรียมเล่น
แรง
แต่มันมันยังไม่ขึ้นไม่เป็นเออเดี๋ยวมันขึ้นเป็น
แล้วก็ ทีมเขาก็ได้จะเอาแชมป์โอลิมปิกนะ แล้วพี่ผู้หญิงเสื้อม่วง
ขึ้นได้นิดหน่อยก็มี
มาโชว์สีขาวเขาก็ได้
มันยืดสูง
เสื้อม่วงหลายคนเลย
ไปแล้วเขาก็ เสื้อม่วง
แล้วกล้าเล่นหน่อย
ตายหมด แพลวก็ตบไปแล้วก็
เนี่ยถ้ากดได้กดได้เลย
เออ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  เออมันตีสูงกว่าเน็ตแล้วเนี่ยมันไม่ดี
เขาเชียร์ฝั่งเราหรือฝั่งเขาหรือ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 เขาไม่รู้อะไรเลย
เชียร์ฝั่งเรา
ก็เขาไม่รู้ไหม แล้วก็ออกัสก็ได้เป็นคนตบ
โอ้ออกัสเสิร์ฟ
ออกัสก็ตบไปแล้วก็ใครไม่รู้ครับรับแล้วก็นินจาก็รับแล้วก็ตั้งแล้วก็ตั้งแล้วก็ตบ
อืม เออ
แล้วก็
โอ้ให้บิวทำได้ โอ้เฮ้ยเราหลังก็รู้จับมือให้ดีใจหน่อยวันนี้เนี่ย
เหมือนกัน ออกัสก็ได้เป็นคนเซิร์ฟแล้วก็ตบไปแล้วก็รับแล้วก็ นินจาก็รับแล้วมีนาก็ตั้งแล้วแพลวก็ตบ แล้วก็ข้ามเอ่อใครไม่รู้ครับเออโชคมา
นี่เห็นไหมนี่นี่นินจาเห็นไหมมันคงไปหน้าเกินไป
อ้อ ใจหายใจคว่ำ
ต่อหน้าต่อตา
ดูหลังระวังหลังด้วย
ตกใจหมดเลย
ลง
แล้วก็ตะกี้ลงลงฝั่งเขาได้โอเคเราก็ต้องใจเย็นนิดนึง ที่เสื้อดำเขาก็ได้เป็นคนเสิร์ฟ แล้วก็ข้ามแล้วนินจาก็รับนินจาก็รับแล้วก็มีนาก็ตั้งแพลวแพลวก็ตบ
เอา หมดแล้ว
ตบไม่ข้ามเพราะมันหมด มันหมดเป็นที่เรียบร้อย แล้วจิจาก็รับมีนาก็ตั้งบิวก็ ตบไม่ไม่ข้า
เราก็โดดเป็น
เน็ตไม่ถึงก็ต้อง
ก็นี่เราจะสิแพ้เพราะเพราะไม่ข้ามอ่ะฆ่าตัวเอง เปิดบอลอย่างดีตั้งอย่างดี
พี่เขาก็เสิร์ฟมาแล้วก็จีจาก็รับแล้วมีนาก็ตั้งแล้วแพลวก็ ตบ แล้วใครมันลง เออ
เล่นเลยแพลว
อ้าว เอิมความรู้สึกก็จะเศร้าไปนิดนึง แต่เราจึงไม่ว่ากัน
อืมเขาได้แชมป์แต่ที่กู
เขาจะได้แชมป์โอลิมปิกแล้ว จาก็รับแล้วมีนาก็ตั้งแพลวก็
แพลว
อันอัน under ไป
มานะ
แล้วเขาก็รับมาแล้วก็
เอาออกการเล่นสิ
จาก็เออ
เออ
ฮึบ
เฟิร์สเออ
เอ้
เออ
ย
ข้ามดูอ่ะบิวก็ under มีนาก็ตั้งบิวก็
เอาบิว เออ แจกจ่ายเล่นไปทั่วเลยสิมือตั้งอ่ะเออ
ไม่รู้ ได้เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ บิวก่อน
พอยังดูที่มันกี่นาทีแล้ว
เก้า
เออ
เก้า
นาที
พอ